คนพากย์โขนสมัยก่อน เมื่อการแสดงถึงช่วงที่ปี่พาทย์ต้องทำเพลงหน้าพาทย์ คนพากย์ก็จะเรียกชื่อเพลงหน้าพาทย์นั้นๆ แต่คำว่าหน้าพาทย์แผลง เกิดจากเมื่อคนพากย์โขนเรียกเพลง จะไม่พูดชื่อนั้นตรงๆ แต่จะเปลี่ยนคำหรือให้เป็นประโยคที่มีความหมายคล้ายคลึงกัน เพื่อเป็นการลองเชาวน์ปัญญาของผู้บรรเลงปี่พาทย์ เช่นเมื่อคนพากย์พูดว่า บัดนี้ไม่ได้ไม่เสีย ปี่พาทย์ก็จะทำเพลงเสมอ ดังตัวอย่างเช่น
บัดนี้ไม่ได้ไม่เสีย